รู้แล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะเช่น ภาพการอะไรก็ลูกเนี่ยตอนนี้ การไหว้นะคะการไหว้เป็นมารยาทที่ดีเด็กๆก็สามารถจะไปไหว้ได้สวยๆร้องเพลงการไหว้แล้วเราก็ไหว้ให้ถูกนะคะไหว้ผู้ใหญ่ไหว้พระภิกษุนะคะ หรือ ไหว้บุคคลระดับเดียวกัน การกราบพระเห็นไหมคะการกราบพระภิกษุการกราบพระพุทธรูปการกราบพระก่อนนอนเราก็เป็นการมารยาทไทยทั้งสิ้นนะคะ นอกจากเราไหว้กันเองแล้วเราก็มีญาติผู้ใหญ่หรือคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่เราก็อยู่ในเรื่องของมารยาทไทยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า คนไทยเรานั้นนะคะมีการฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติ นะคะเด็กๆรู้จักขอบคุณรู้จักสวัสดีรู้จักขอโทษรู้จักแบ่งปันนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการแต่งกายแบบ การแต่งกายแบบอะไรคะ แบบไทยเรามีผ้าไทยนะคะผ้าทอไทยของเราขึ้นชื่อลือชานี่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของความเป็นไทยของเรานะคะการแต่งกายไทยนั้นมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะผู้หญิงวัยพอควรเราก็แต่งกายสวยงามผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็จะแต่งผ้าไทยๆเป็นเอกลักษณ์ของใครกันลูก ของคนไทยนั่นเองนะคะตัวอย่างเรายังมี อะไรนะเมื่อกี้เด็กๆพูด เรายังมีอะไรคะ เราแต่งกายชุดไทยไปแล้ว เด็กๆก็ยังมี อะไรดีอ้าวให้เด็กๆนิดนึง มาดูภาพเด็กๆนิดหนึ่ง ชุดอะไรคะ ชุดไทยเห็นไหมน่ารักไหมเด็กๆแต่งแล้วน่ารักนะคะโดยเฉพาะวัยของพวกหนูๆนี่แหละวัยนักเรียนป.1 ป.2 นี่แหละแต่งแล้วน่ารักนะคะนี่เราเรียกว่าการแต่งกายแบบไทยๆจะส่งเสริมให้เรานั้นนะคะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย นอกจากนั้นเราก็ยังมี อะไรนะเมื่อกี้เด็กๆบอกไปแล้วว่าอาหารไทยขนมไทย นะคะ มาดูต่อสิ อะไรคะลูก เป็นอะไรคะ อาหารไทยนะคะอาหารไทยของเรามีหลายอย่างมีทั้งน้ำพริกมีทั้งปลาทอดมีทั้ง อะไร ให้ดู ขยับให้ดูอีกนิดนึงเห็นไหมคะ มีของน่าทานทั้งนั้นเลยนี่ก็เรียกว่าอาหารไทยแท้แต่โบราณนะคะ โอ้น่ากินแล้วอยากกินพริกแล้วเด็กๆบอกว่าเอ๊ะอยากกินน้ำพริกเรามีนอกจากนั้นเรามี อะไรอีกนะคะมาดูต่อมีอาหารไทยแล้วเรามีอะไรคะ มีอะไรคะ โอ้อักษรไทยเรามีการเรียนภาษาไทยเห็นไหมนี่แหละหลักศิลาจารึกหลักแรกที่ใครล่ะ ที่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยให้เรามาใช้ทุกวันนี้เรามีภาษาไทยนะคะ เรามีภาษาไทยเห็นไหมเด็กๆอ้าวคำว่าภาษาไทยเนี่ย บางทีก็เป็นไง อ้าวลองให้ลองทายดูสิ แล้วเมื่อเราเรียนภาษาไทยเนี่ยคุณครูมีคำพังเพย สุภาษิตคำพังเพยมาให้เด็กๆลองทายสิ ภาพนี้ นะคะ ภาพนี้ สุภาษิตคำพังเพยจะว่าอย่างไรดี อุ้ยเก่งจังเลยต้องปรบมือให้เชอเต็มแล้วนะคะชี้โพรงให้กระรอกปรบมือให้เชอเต็มหน่อยนะคะ ให้เชอกลุ่มที่สองไปอีก 1,000 คะแนน นะคะ ชี้โพรงให้กระรอกก็มีคุณลุงคนนี้กำลังชี้โพรงบอกกระรอกว่าให้ไปทำอะไรคะ ก็บอกว่ากระรอกนั้นโดยปกติชอบวิ่งเข้าโพรงไม้อยู่แล้วการชี้โพรงให้กระรอกก็เปรียบกับการพูดชี้ลู่ทางให้แก่ผู้ที่สนใจในสิ่งที่ไม่ดีนั้นๆอยู่แล้วอาจเกิดผลเสียหายได้ นะคะ นี่ก็เป็นคำ เรียกว่าสุภาษิตคำพังเพยที่คนไทยเรามักจะ เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ หัด ฝึกและก็เป็นไงคะอ้าวมาทายอีกภาพหนึ่งคุณครูให้กลุ่มที่หนึ่งคราวนี้ ลองให้กลุ่มหนึ่งลองคิดดูสิเชอแตมอย่าเพิ่งบอกนะให้กลุ่มหนึ่งคิดเดี๋ยวคะแนนจะได้หรือเปล่ากลุ่มหนึ่ง อะไรดีเนี่ย อะไรดีครับปลายทางช่วยกันตอบสิลูกคุณครูปลายทางลองบอกเด็กสิคะว่ามีอะไรบ้างในรูปมีอะไรบ้าง มีเสือมีใครอีก มีวัว แล้วมีอะไรอีก โอ้ มีคนวาดรูปใช่ไหมวาดรูปอะไร วาดรูปเสือเอาไปไหนวาดรูปแล้วเอาไปไหน เอาไปให้วัว บอกว่าเอาวัวยกให้เธอไปไว้บ้านเธอนะได้เปล่า ไม่ได้นะความหมายก็คือเขียนเสือให้วัว กลัวโอ้เก่งมากเลยกลุ่มที่หนึ่งเอาให้อีก 1,000 คะแนน ทีนี้มาดูความหมายนะนี่จะทดสอบแค่2ข้อพอนะเป็นการฝึกภาษาไทย ที่มาก็บอกว่ามาจากการที่เสือเนี่ยชอบกินเนื้อสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร วัวซึ่งอ่อนแอกว่าเสือ จึงเกิดความกลัวเสือเป็นธรรมดานะคะแต่การเขียนรูปเสือเพื่อขู่ให้วัวกลัวนั้น เป็นการกระทำที่มุ่งผลเพียงเพื่อให้วัวตกใจเท่านั้น พอวัวเห็นเสือก็รีบวิ่งเลยนะคะ เพราะรูปเสือไม่สามารถทำร้ายวัวได้ใช่ไหมคะ ความหมายเป็นคำเปรียบเทียบเชิงเตือนสติเพื่อไม่ให้ตระหนกตกใจในการพูดจาข่มขู่ของผู้หนึ่งผู้ใดเท่านั้นเองนะคะ เอาละวันนี้ลองฝึกแล้วเราก็จะไปต่อกันในเรื่องของนะคะเนื้อหาต่อเพราะว่าเด็กๆคุณครูให้ทดสอบความรู้แล้ววันนี้ได้ไปหลายพันคะแนนแล้วเราไปดูในเรื่องใบสไลด์ต่อนะคะในสไลด์ต่อเพื่อให้เด็กๆได้เห็นว่าความภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรานั้นยังมีอีกเยอะเลยนะคะเอาอ่านพร้อมกันความภูมิใจ ในความเป็นไทย ความภูมิใจในความเป็นไทยของเรายังมีอีกเยอะนะคะโดยเฉพาะนักเรียนป.1 เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะคะ อ้าว ไหนลองฝึกอ่านดูซิห้องหนึ่งอ่านเก่งไหม
เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยคือสิ่งที่
บ่งบอก
บ่งบอกความเป็นไทยได้อย่างดีที่สุด เพราะประเทศไทย ใน ใช่เพื่อ ว่าเป็นประเทศที่ มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ชาติ หนึ่ง ใน โลกโอ้เก่งมากเลยนะคะอ่านหนังสือเก่งมากเลยวันนี้นักเรียน ชั้นป .1/1 ของคุณครูนะคะเขาบอกว่าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยก็คือสิ่งที่บ่งบอกความเป็นไทยได้อย่างดีที่สุดเพราะประเทศไทยนั้นได้ชื่อว่ามีเอกลักษณ์เป็นของ ชาติตนเอง หนึ่งในโลกเหมือนกันนะคะเด็กๆบอกไปแล้วเรื่องการไหว้เรื่องอาหารไทยเรื่องขนมไทยเราก็ยังมีนะคะสิ่งที่เป็นภาษาไทยเราก็ได้ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เด็กได้หลายอย่างแล้วคุณครูยังไม่สรุปแต่เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปแล้วเราค่อยไปทำใบกิจกรรมตอนท้ายๆนะคะ เรามีตัวอย่างอีกเรามีอ่านต่อค่ะลูก